สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมพี Carternativethailand อยู่กับ Eco Car ห้า ประตูน้องเล็กจากค่าย Suzuki นั่นก็คือ SUZUKI CELERIO นะครับตอนนี้เข้ามาพร้อมกับรุ่นย่อยใหม่ GL Up ก็เป็นการนำเอารุ่น GL เดิมเนี่ยนะครับมาอัปเกรดรอบคันให้มีความสปอร์ตและน่าสนใจมากยิ่งขึ้น เดิมที Celerio เนี่ยมีอยู่ สาม รุ่นย่อย ตอนนี้ก็เพิ่มรุ่นนี้เข้ามา เดี๋ยวผมจะเรียบเรียงลำดับให้ฟังว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับเริ่มต้นก็คือรุ่น จี เอ เป็นเกียร์ธรรมดาราคาอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นแปดพัน บาท ขยับขึ้นมาครับ จี แอล ราคาอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นหกพัน บาท และคันนี้ครับ GL Up ก็มีการปรับราคาขึ้นนะครับ ราคาอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นสามพัน บาท และรุ่นท็อปครับ จี เอ็กซ์ ราคาอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ โดย Celerio ในทุกรุ่นย่อยมาพร้อมกับขุมพลังเบนซิน สาม สูบ หนึ่งพัน ซีซี ให้กำลังสูงสุดนะครับ หกสิบแปด แรงม้า แรงบิดสูงสุด เก้าสิบ นิวตันเมตร มาพร้อมกับสีตัวถังให้เลือกทั้งหมด สี่ สี ก็คือขาว เทา ดำ แดง สีขาวปรับเพิ่มขึ้นอีก สามพัน บาท ไปจากราคาตัวรถนะครับ และวันนี้ผมจะพามาชมรายละเอียดรอบคันของรุ่นย่อยใหม่ GL Up พร้อมแล้วไปชมกันครับ GL Up เนี่ยก็ใช้พื้นฐานของ GL เดิมมาอัปเกรดใหม่ จุดหลักๆที่เพิ่มเข้ามาก็เป็นในเรื่องของชุด Aero Part รอบคัน แล้วก็สติกเกอร์นะครับ เดี๋ยวเราไปไล่เรียงกันดูกันทีละจุดนะครับ เริ่มกันที่ด้านหน้าก่อนเลย ด้านหน้าจุดหลักที่เพิ่มเข้ามาก็คือชุดสเกิร์ตหน้านะครับ สเกิร์ตหน้าเป็นพลาสติกสีดำดีไซน์ค่อนข้างลงตัวเลยนะครับ ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ ตรงกลางเป็นแถบพลาสติกสีเงิน เป็นชิ้นเดียวกันนะครับ แต่ว่าแยกสีกัน ขยับขึ้นมาที่กันชน กันชนก็ยังคงล้วนๆเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีเซ็นเซอร์กะระยะมาให้เหมือนกันในทุกรุ่นย่อยนะครับ ตัวนี้เป็นเบ้าของไฟ fog lamp นะครับ รุ่นเริ่มต้นรุ่น GL แล้วก็ GL Up เนี่ยจะไม่มี fog lamp มาให้นะครับ ยกเว้นรุ่นท็อปเท่านั้นที่มีนะครับ ซึ่งใครที่ซื้อไปนะครับ อยากใส่เพิ่มเติมก็ทำได้นะครับ ตัวกระจังด้านหน้านะครับก็เป็นสีดำปกติเลย ยกเว้นรุ่นท็อป จี เอ็กซ์ เท่านั้นที่มีแถบโครเมียมนะครับ แล้วก็ตรงกลางก็เป็นโลโก้เหมือนเดิม ส่วนชุดไฟหน้านะครับเป็นแบบ multi reflector ฮาโลเจนนะครับ ก็เหมือนกันในทุกรุ่นย่อย ผมว่าภาพรวมเนี่ยทำให้ตัวรถเนี่ยด้านหน้าเนี่ยดูสปอร์ตลงตัวมากยิ่งขึ้นครับ ในส่วนด้านข้างตัวรถนะครับก็จะมีสติกเกอร์เพิ่มเข้ามาที่บริเวณแก้มซ้ายขวา เป็นสติกเกอร์สีน้ำเงินนะครับไล่ fade แบบลายกราฟิก ตรงนี้ก็ช่วยเติมเต็มให้ตัวรถเนี่ยดูมีความโดดเด่นน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนล้อก็เป็นล้อกระทะเหล็กนะ ขนาด สิบสี่ นิ้วมาพร้อมกับฝาครอบสีเงินนะครับ ล้อแบบนี้นะครับล้อกระทะเนี่ยจะมีอยู่ สาม รุ่นย่อยก็คือรุ่น จี เอ GL แล้วก็ GL Up รุ่นท็อป จี เอ็กซ์ จะเป็นล้อแม็กสีเงินนะครับขนาดเท่ากัน สิบสี่ นิ้ว ส่วนยางครับก็เป็นยาง Bridgestone Ecopia เป็นยาง Eco Car ขนาด หนึ่ง หก ห้า หก ห้า อาร์ สิบสี่ ก็เป็นยางที่เหมาะกับรถ Eco Car ใช้งานได้ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับระบบเบรกก็เป็นดิสเบรกพร้อมกับครีบระบายความร้อนเหมือนกันทุกรุ่นย่อยนะครับกระจกมองข้างนี่รุ่น จี เอ GL แล้วก็ GL Up นะครับเป็นสีดำก็ตัดกับสีตัวรถค่อนข้างเด่นชัดทีเดียวนะครับยกเว้นรุ่นท็อป จี เอ็กซ์ ที่เป็นสีเดียวกับตัวรถด้านบนครับเสาอากาศเป็นแบบหนวดกุ้งสีดำธรรมดาเลยนะครับแบบเรียบๆง่ายๆนะครับและอีกหนึ่งจุดที่เพิ่มเข้ามาบริเวณด้านข้างตัวรถนะครับก็คือนี่สเกิร์ตข้างครับ ก็ถือว่าตรงนี้ช่วยเติมเต็มให้ตัวรถเนี่ยมันมีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะดูเต็มขึ้นนะครับแต่ว่าเขาไม่ได้แบบมาทื่อๆนะตรงนี้มีนี่มีการดีไซน์เว้าหลบไปด้วยนะครับก็นอกจากเพิ่มความสวยงามแล้วก็ป้องกันพวกเศษหินเศษดินกระแทกโดนตัวรถด้วยนะครับที่สำคัญเลยมันเข้าเซตกับชุดสเกิร์ตด้านหน้า ในส่วนของมือจับนะครับตั้งแต่รุ่น จี เอ เริ่มต้นนะครับแล้วก็ GL แล้วก็ GL Up เนี่ยจะเป็นสีดำยกเว้นรุ่นท็อป จี เอ็กซ์ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับมาพร้อมกับกุญแจแบบรีโมทนะแล้วก็มีระบบ Immobilizer มาให้ด้วย ก่อนที่จะไปดูรายละเอียดด้านหลังนะครับผมขอแวะตรงนี้ก่อนนี่ที่บริเวณเสา C แล้วก็ที่ขอบประตูหลังเขามีการเพิ่มสติ๊กเกอร์เข้ามานะครับลวดลายก็เหมือนกับที่แก้มซ้ายขวาด้านหน้า แต่ว่าขนาดจะเล็กกว่านั่นเองครับล้อก็เป็นล้อกระทะเหมือนเดิม แต่ว่าระบบเบรกเป็นดรัมเบรกนะครับก็ถือว่าเพียงพอกับรถในสไตล์อีโคคาร์ครับในส่วนด้านท้ายตัวรถนะครับสำหรับ SUZUKI CELERIO ในรุ่นย่อยใหม่ GL Up นะครับภาพรวมผมว่ามันดูลงตัวดูเต็มมากยิ่งขึ้นนะครับจุดหลักๆที่เพิ่มเติมเข้ามาก็เป็นในเรื่องของสปอยเลอร์ด้านบน แล้วก็ที่ชายกันชนนะครับกับดีไซน์ใหม่ ตัวสปอยเลอร์เนี่ยนะครับเป็นพลาสติกสีดำขนาดไม่ได้ใหญ่นะแล้วก็จะมีนี่สันที่นูนขึ้นมาสี่สันนะครับให้มันรับกับตรงแนวหลังคาให้อากาศ flow มาด้านท้ายได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับตรงนี้เป็นชุดไฟเบรกตัวที่สามแบบ แอล อี ดี แล้วก็มีนี่ที่ฉีดนะครับน้ำเวลาที่ใช้งานปัดน้ำฝนหลังนะครับกระจกหลังเนี่ยไม่มีไล่ฝ้ามาให้ ส่วนที่ตัวฝาท้ายนะครับก็จะมีโลโก้ตรงกลาง แล้วก็มีนี่รุ่นย่อย Celerio นะครับรวมถึงตัวแบรนด์ Suzuki ส่วนมือจับครับก็เป็นพลาสติกสีดำนะครับเหมือนเดิมเลยยกเว้นรุ่นท็อป จี เอ็กซ์ ที่เป็นสีเดียวกับตัวรถ ส่วนชุดไฟท้ายนะครับดีไซน์เหมือนเดิมเหมือนกับทุกรุ่นย่อยนะครับยังเป็นหลอดไส้อยู่นะนี่และจุดที่ผมได้แจ้งไว้ตอนแรกนะครับก็คือชุด ชายกันชนนะครับมีการแปะทับไปด้วยพลาสติกสีดำนะครับรูปทรงดีไซน์ถือว่าสปอร์ตแล้วก็ทางตัวรถเนี่ยมันดูแข็งดูบึกบึนมากยิ่งขึ้นนะครับตรงนี้มีการดีไซน์ให้เป็นสันนูนขึ้นมาสามขีดนะครับพร้อมกับแปะทับด้วยสติกเกอร์สีส้มนะครับตรงนี้ดีไซน์ให้เว้านะครับก็เป็นในเรื่องของ Aerodynamic นั่นเองมาดูกันต่อที่พื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายเปิดง่ายน้ำหนักเบามือครับ คุณผู้หญิงใช้งานสะดวกมากนะครับอ่า ที่ฝาท้ายเนี่ยสังเกตไหมครับว่าจะมีตัวแผ่นปิดมาให้นะครับก็บางทีเนี่ยมันสามารถช่วยปิดไม่ให้คนภายนอกเห็นของที่เรามีอยู่ด้านในด้วยนะครับถือว่าดีมากๆเลย สำหรับพื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายดูจากสายตาเนี่ยขนาดไม่ได้ใหญ่มากนะก็ด้วยความที่มันเป็นรถอีโคคาร์ขนาดเล็กนะครับการที่จะขยายพื้นที่ตรงนี้มันก็จะไปเบียด ในพื้นที่ส่วนของห้องโดยสารนะครับตรงนี้นะผมดูแลกระเป๋าเดินทางใบเล็กสองใบได้หรือว่ากระเป๋าหิ้วแบบยาวๆก็ได้หรือว่าจะถุงกอล์ฟหนึ่งใบผมว่าได้นะครับอย่างผมเนี่ยสายวิ่งอุปกรณ์การวิ่งรองเท้ารองเท้าเนี่ยเพียงพอแล้วนะครับเปิดขึ้นมาตรงนี้นะครับก็จะเป็นยางอะไหล่นะครับพร้อมกับแม่แรงแล้วก็บล็อกถอดล้อนะครับก็ประมาณนี้สำหรับด้านท้ายตอนนี้นะครับผมก็นั่งอยู่ภายในห้องโดยสารของรถ Eco Car ห้า ประตูราคา สี่แสนสองหมื่นสามพัน บาท SUZUKI CELERIO ในรุ่นย่อยใหม่ GL Up นะครับ ทั้งหมดเลยภาพรวมนะครับสีสัน แล้วก็วัสดุเหมือนกับรุ่น จี แอล ทุกประการนะครับแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรา recap ข้อมูลให้ดูให้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะครับดีไซน์ด้านหน้านะครับ ส่วนใหญ่เป็นพลาสติกแทบทั้งสิ้นนะครับ ไม่มีการห่อหุ้มหรือว่าบุนวมด้วยวัสดุ soft touch แต่อย่างใดนะครับแต่ทว่าดีไซน์ของเขาเนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะครับเมื่อเทียบกับราคารถ ผมว่ามันดูเรียบๆแต่ดูแพงดูพรีเมียมนะครับตรงกลางของแดชบอร์ดเนี่ยเป็นชุดเครื่องเสียงนะครับแบบสองดินเลยนะ งานบ้านๆเลยนะครับสามารถเล่นแผ่น ดี วี ดี ได้ ซี ดี ได้นะครับรองรับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม มีช่องเสียบ ยู เอส บี แล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ ตรงนี้นะครับล็อกคลื่นวิทยุได้นะครับนี่แล้วก็มี นี่ปรับเสียงตรงนี้นะครับปรับ คลื่นอยู่ตรงนี้นะครับ เรียบๆแต่ผมว่ามันดูลงตัวดีนะนะครับตรงนี้นี่มีการเพิ่ม กรอบสีเงินนะครับทำให้ตัวแดชบอร์ดเนี่ยมันดูโดดเด่นขึ้นมานะครับดูลงตัวมากยิ่งขึ้น ถัดขึ้นไปครับช่องแอร์เรียบๆเลยตรงนี้เป็นไฟฉุกเฉินนะครับ ด้านบนของแดชบอร์ดตรงนี้เป็น ถุงลมนะครับในฝั่ง ผู้โดยสารนะครับถัดลงมาครับที่ ชุดปรับอากาศ manual เลยนะแบบบิดนี่เป่าตรงหน้าเป่าทั้งหน้าและเท้านะครับเป่าเท้าอย่างเดียวเป่าไล่ฝ้านะนี่ปรับแรงลมปรับอุณหภูมิของแอร์ใช้งานง่ายนะครับไม่สับสนไม่ไม่ซับซ้อนอะไรเลยนะครับอันนี้นี่เปิดให้อากาศภายนอก flow เข้ามาอันนี้อากาศหมุนวนนะครับถัดลงมานี่มีช่องจ่ายไฟ power outlet สิบสอง โวลต์อยู่หนึ่งช่องนะครับทางนี้ไม่มีเป็นแค่ block up เฉยๆจะใส่เพิ่มก็ได้นะครับอ่าตรงนี้เป็นพื้นที่เก็บของวางมือถือวางกุญแจวางกระเป๋าตังค์ได้และอีกหนึ่งจุดที่ผมชอบเป็นการส่วนตัวเลยนะก็คือดีไซน์ของตัวฐานเกียร์นะครับมันจะเชื่อมต่อกับตัวแดชบอร์ดฝั่งผู้โดยสารและฝั่งผู้ขับเห็นไหมเป็น curve ดูลงตัวมากนะครับ แล้วก็ระดับความสูงของฐานเกียร์เนี่ยพอดีมือนะครับ ไม่สูงจนเกินไป ไม่ต่ำเกินไปทำให้การใช้งานเนี่ยสะดวกและง่ายนะครับ ฐานเกียร์เนี่ยเป็นสีดำเรียบๆเลย มีตำแหน่ง เกียร์บอกนะครับ ตัวคันเกียร์หุ้มยูริเทนนะครับ หัวเกียร์ตรงนี้เวลาที่เราเปลี่ยนเกียร์เนี่ยเป็นแบบโครเมียมนะครับ อันนี้มีสวิตช์ของโหมดสปอร์ตด้วยนะนะครับ ตรงนี้เป็นตัว คลายล็อกเกียร์นะครับ เวลาที่เราจอดในห้างเนี่ยนะครับ จาก P มาเป็น N ก็ทิ่มกุญแจไปตรงนี้นะครับถัดลงมาครับ นี่ ช่องวางขวดน้ำแก้วน้ำนะครับอ่า คันนี้นะครับ Celerio นี่เห็นเป็นรถ Eco Car ต้องบอกเลยนะ ที่วางขวดน้ำแก้วน้ำเยอะมากนะครับ มีตรงนี้ สอง ช่องนะครับ แล้วก็มีด้านหลังของตัวคันเบรกมือเนี่ยอีกหนึ่งช่อง แล้วก็ที่ แผงประตูด้านหลังนะครับ ซ้ายขวาเลยนะ ถือว่าอเนกประสงค์มากๆครับ เบรกมือแน่นอนครับ เป็นแบบตัวดึงอะนะ กับราคารถผมว่ามันก็ค่อนข้าง match กันแหละ นะครับ โอเค ขยับขึ้นมาที่ตัวพวงมาลัยนะครับ ดูที่พวงมาลัยกันบ้าง พวงมาลัยเนี่ยดีไซน์เรียบๆสามก้าน ไม่มีสวิตช์ multifunction แต่อย่างใด แต่ผมว่ามัน ง่ายในการใช้งานมากนะครับ ตัวพวงมาลัยหุ้มด้วยยูริเทนนะครับ ตรงกลางมี เอส อาร์ เอส หรือว่า Airbag พวงมาลัยปรับได้นะ ปรับขึ้นลงได้นะครับ แต่ว่าเข้าออกหาตัวไม่ได้ นะครับ อ่า นี่เป็นการปัดน้ำฝน มีหน่วงเวลาด้วยนะครับ นี่ปัดไฟเลี้ยว ปัดไฟหน้านะครับ มาตรวัดเนี่ย ตัวโครงตัวกรอบเนี่ยผมว่าสวยงามละนะครับ ตัวมาตรวัดเนี่ยมีเฉพาะความเร็วเท่านั้น เป็นแบบเขาเรียกว่าอนาล็อกอะเรียบๆเลยนะครับ ด้านล่างปีจอ ดิจิตอลนะครับ ง่ายๆนะ บอกตำแหน่ง เกียร์ด้วยนะครับ แล้วก็ระดับน้ำมันเชื้อเพลิงเวลานะครับ อันนี้เป็น ระยะเดินทางนะครับ สามารถกดดู trip A trip B ได้ที่ก้านฝั่งซ้าย ของตัวมาตรวัดนะครับเนี่ย มา trip A trip B นะครับ นี่ไมล์รวมนะครับ ส่วนจะดูค่าเอเวอเรสก็นี่ตรงนี้ นี่ระยะทางที่สามารถขับต่อได้นะครับเซตค่าเอเวอเรสนี่เห็นไหมสิบหกกมต่อลิตร ส่วนตรงนี้นะครับก็มีสัญลักษณ์บอกตำแหน่งคาด belt นะครับ ประตูแล้วก็เบรกมือนะครับ โดยในรุ่นท็อปนะครับจะมีตัวมาตรวัดรอบมาให้ด้วยนะครับ ถ้าแบบนี้ดีไซน์แบบนี้นะครับจะมีตั้งแต่รุ่น จี เอ จี แอล แล้วก็ GL Up นะครับ และอีกหนึ่งจุดที่ผมชอบนะ นี่ ที่บริเวณมุม ด้านขวาของแดชบอร์ดฝั่งคนขับนะครับ ช่องเก็บของผมว่ารถรุ่นใหม่ๆไม่ค่อยมีมาให้นะครับ บางทีเราสามารถเนี่ยเก็บแว่น เก็บมือถือ เก็บกุญแจอะไรได้หมดอ่ะ มันอเนกประสงค์ดีนะ เรื่องเล็กๆแต่ว่าผมว่ามันสำคัญนะครับ และอีกหนึ่งจุดที่ต้องบอกเลยว่า คุณจะลืมความเป็น automatic ในรถคันนี้เลย คือตัวปรับ ทิศทางกระจกมองข้าง นี่ จอยสติ๊กครับ โอ้โห จุดสูงสุดสู่สามัญจริงๆนะครับ ผมว่าซูซูกิเขาคงมองว่ามันสมกับราคานะนะครับเออแต่ถ้าว่าเวลาที่เราจะปรับฝั่ง ผู้โดยสารตอนหน้าเนี่ยมันต้องเอื้อมมือไปปรับไงแล้วมุมมองเราจะเพี้ยนนะครับ เนี่ยเนี่ยนะครับ แต่ถามว่าทางฝั่งผู้ขับ ปรับง่ายไหมปรับง่ายนะแล้วก็ที่แผงประตูครับ เป็นพลาสติกล้วนๆเลยนะครับยกเว้นรุ่น Top จี เอ็กซ์ ตรงนี้จะมีการหุ้มด้วยผ้านะครับรุ่นเริ่มต้น จี เอ จี แอล GL Up เนี่ย แบบนี้หมดเลยนะครับตรงนี้เป็นเหมือนพลาสติกมีลายกราฟิกเล็กๆนะครับแล้วก็ที่เท้าแขนเป็นพลาสติกสีดำเข้มนะมีสวิตช์ควบคุมกระจกนะครับล็อกรถเปิดรถล็อกกระจกกระจกฝั่งผู้ขับเนี่ยออโต้นะเฉพาะขาลงขาขึ้นต้องดันสุดนะครับ มือเปิดด้านในสีดำมีตัวล็อกรถตรงนี้ นะครับอ่าบังแดด เป็นสีเทาสีเดียวกับหลังคาเลยไม่มีไฟแล้วก็ไม่มีฝาปิดมาให้นะครับฝั่งผู้โดยสารไม่มีกระจกนะ นะครับในส่วนของ อ่าเบาะนั่งนะครับเป็นเบาะผ้านะครับสเต็ปเดียวเลยไม่มีการ ปรับแยกของหมอนพิงศีรษะมาให้นะครับเป็นดีไซน์เป็นชุดเดียวกับตัวเบาะพนักพิงเลยนะครับเบาะก็ถือว่าทรงสปอร์ตดีนะนะครับ ฝั่งผู้ โดยสารหรือผู้ขับเนี่ยก็ปรับด้วย manual ทั้งคู่นะครับปรับ เอนได้นะครับ แต่ว่า ไม่มีขึ้นลงอ่ะ ท่านผู้ชมไม่มีขึ้นลงนะครับ ไม่มีขึ้นลง โอ้ แต่ว่าตำแหน่งมันก็ผมว่ามันโอเคแล้วนะนะครับแล้วก็อีกหนึ่งข้อดีของเขาก็คือว่าเบาะคู่หน้าเนี่ยสามารถ ปรับเลื่อนถอยหลังนะครับ ได้รวมกันเนี่ยนะครับถึงสองร้อยยี่สิบมิลลิเมตร นะ ได้เยอะมากเนี่ยนะครับคนขายาวไม่ต้องห่วงเลยนะครับผมว่าตรงนี้ถือว่าเป็นจุดดีจุดเด่นของเขาเลยนะครับตัวฐานเบาะ ถือว่าโอเคเลย support ใต้ท้องขาค่อนข้างดีผมชอบนะครับ ตัวฐานเบาะเนี่ยอาจจะไม่ได้กว้างแต่ว่าผมว่าพอดีแล้วนะครับส่วนตัวพนักพิงนะครับผมว่าก็ ออกแบบกำลังดีนะครับรับกับสรีระได้เป็นอย่างดีทีเดียวนะครับตัว ด้านหลังเบาะเนี่ยนะครับค่อนข้างนุ่มระยะ headroom นะครับ เหลือเยอะหายห่วงเลยนะครับไม่ต้องกลัวว่าจะอึดอัดหรือว่าศีรษะจะชนนะครับ ท่านผู้ชมครับก่อนที่เราจะเข้าไปนั่งในเบาะแถวหลังนะครับมีหนึ่งจุดที่ผมต้องชื่นชมก็คือการออกแบบดีไซน์ประตูหลังให้สามารถเปิดได้เป็นองศาที่กว้างนะครับข้อดีเลยก็คือทำให้เราเข้าสู่ห้องโดยสารเนี่ยได้สะดวกและง่ายมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะคนที่รูปร่างท้วมหรือว่าคนสูงอายุนะครับอ่าแต่ก็มีจุดที่ต้องระวังก็คือนี่ ขอบประตูหลังนะครับหัวเนี่ยจะมงเอาได้นะครับต้องระวัง อ่า นี่ บอกไว้ก่อนนะครับว่าเบาะคู่หน้านะครับเราไม่ได้มีการปรับตำแหน่งแต่อย่างใดนะครับยังเป็นตำแหน่งที่ผมใช้นั่งอยู่แล้วนะครับ จุดแรกเลยก็คือ legroom ครับนี่ เหลือ เดินทางไกลสบายครับไม่ต้องงอขาส่วนฐานเบาะอันนี้ ผมรู้สึกว่ามัน มันมันสั้นไปนิดนึงนะครับเวลาที่เรานั่งพิงสุดเนี่ยนะครับขามันก็จะลอยเห็นไหมตรงนี้ก็จะเหลือเยอะนะครับ แล้วก็ส่วนพนักพิง ความเอียง อาจจะ ไม่ได้เอียงมากนะครับ แล้วก็ ตัวพนักพิงค่อนข้างบางนะครับค่อนข้างบางแต่ว่าก็ยังนุ่มอยู่นะครับแต่ถ้าคนตัวท้วมผมว่านั่งไปอาจจะมียวบส่วนตัว พนักพิงศีรษะนะครับไม่มี แต่ว่าจะเป็น curve ที่สูงขึ้นมาเล็กน้อยนะครับอย่างที่บอกครับพนักพิงก็เป็นแผ่นเดียวแบบแบบเรียบแผ่นเดียวเลยนะครับแต่ว่าตรงนี้มันมีข้อดีก็คือเวลานั่งสามคนเนี่ยมันนั่งได้เต็ม นะครับนั่งได้เต็ม ส่วนการปรับพับ ปรับได้ step เดียวนะครับไม่มี สี่สิบ หกสิบ มีเฉพาะในรุ่นท็อป จี เอ็กซ์ เท่านั้นนะครับ ตอนดึงต้องดึงพร้อมกันนะสองฝั่งเนี่ยนะครับ นะอ่า นะครับก็อย่างน้อยก็ช่วยเพิ่มพื้นที่ในการจัดเก็บสัมภาระได้มากยิ่งขึ้นเวลาที่เรามีของชิ้นใหญ่นะครับ นะ headroom นะครับยังเหลืออยู่ ดูจากภายนอกกับหลังคาเหมือนเตี้ยถูกไหมแต่พอมานั่งแล้วเนี่ยยังเหลือฝ่ามือหนึ่งแนวนอนนะ นะครับอ่าส่วนด้านหลังของเบาะคู่หน้านะครับจะไม่มีช่องใส่แฟ้มเอกสารนะครับเรียบๆเลยนะครับอ่าแล้วก็มีนี่ช่องวางขวดน้ำแก้วน้ำที่ผมแจ้งไว้ตอนแรกนะรุ่นนี้มีห้าจุดนะมีที่ตรงกลางของของตัวเบาะคู่หน้านะครับแล้วตรงนี้หนึ่งจุดแล้วก็ที่แผงประตู เห็นไหมแล้วกับมีห้าจุดเลยนะวางขวดน้ำอ่ะ มือจับมีให้อยู่สามจุดนะครับก็คือที่เบาะแถวหลังแล้วก็ด้านหน้าฝั่งผู้โดยสาร นะครับสาย belt ของเบาะคู่หน้านะครับ ปรับตำแหน่งไม่ได้นะ ล็อกตายตัวเลยนะครับประมาณนี้กับเบาะแถวสองครับ ตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาลองในเรื่องของสมรรถนะการขับขี่ทั้งในส่วนของเครื่องยนต์อัตราเร่งแล้วก็ประสิทธิภาพของช่วงล่างนะครับ แม้ว่า GL Up เนี่ยจะเป็นรุ่นย่อยใหม่นะครับแต่ถ้าว่าเครื่องยนต์เนี่ยยังเป็นเครื่องยนต์ตัวเดิมบล็อกเดิมใช้กับทุกรุ่นย่อยนะครับเป็นเครื่องยนต์รหัส เค สิบ บี แบบเบนซินสามสูบแถวเรียง หนึ่งพัน ซีซี หกสิบแปด แรงม้าที่ หกพัน รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดครับ เก้าสิบ นิวตันเมตรที่ สามพันห้าร้อย รอบต่อนาที ระบบส่งกำลังนะครับก็เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบอัตราทดแปรผันหรือว่าเกียร์ ซี วี ที นั่นเองนะครับโดยเครื่องยนต์ตัวนี้ยังสามารถรองรับน้ำมันเชื้อเพลิงแก๊สโซฮอล์ อี ยี่สิบ ได้อีกด้วยนะครับที่สำคัญทางโรงงานได้เคลมอัตราความสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงเฉลี่ยที่ดีที่สุดไว้ที่ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า หลังจบการทดสอบและรีวิวเนี่ย อัตราความสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงจะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราลองในเรื่องของอัตราเร่งจากจุดหยุดนิ่ง ศูนย์ จนถึง หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ดูซิว่าตอบโจทย์การขับขี่มากน้อยแค่ไหนนะครับ พร้อมแล้วไปเลยครับ สตาร์ทจากจุดหยุดนิ่งไปแตะที่ความเร็ว หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง พร้อมแล้วไปครับ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ ก็ถือว่าทำได้ดีนะนะครับ เหมาะสมกับความเป็นรถอีโคคาร์ ความจุเครื่องยนต์ พัน ซีซี นะครับ ถือว่าตอบสนองได้ไว กระฉับกระเฉง ไม่อึดอัดยืดยาดนะครับ ลองที่ความเร็วลอยตัวกันบ้างนะครับ จาก หกสิบ ไหลไปแตะที่ หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เป็นย่านที่เราใช้เร่งแซงนะครับ หกสิบ แล้ว ไปครับ เติมต่อ หนึ่งร้อย ครับ อ่า ก็ถือว่ามาดีนะ มาไวในย่านนี้นะครับ เป็นย่านที่เราใช้เร่งแซงซะส่วนใหญ่นะครับ ก็ถือว่าทำให้เราสามารถขับขี่เร่งแซงได้ด้วยความมั่นใจและปลอดภัย จากความเร็วสัก หกสิบ เติมต่อไปเนี่ย ไปไวไปเนียนๆนะครับ ดีกว่าช่วงออกตัวด้วยซ้ำนะครับ ก็ถือว่าทำออกมาได้อย่างน่าประทับใจทีเดียว แม้ว่าจะเป็นรถแค่ หนึ่งพัน ซีซี นะครับ เดี๋ยวเรามาลองในเรื่องของช่วงล่างกันบ้างนะครับ สำหรับ Celerio เนี่ย ช่วงล่างด้านหน้าเป็น MacPherson Strut พร้อม coil spring ด้านหลัง Torsion Beam นะครับ เหมือนกันทุกรุ่นย่อย เดี๋ยวเราลองกับทางโค้งข้างหน้าดูที่ความเร็วสัก หกสิบ นะครับ ดูที่ว่ารถมีอาการอย่างไรบ้างนะครับ ผมไหลๆมา เจ็ดสิบ นะ นะครับ ไหลมา เจ็ดสิบ อ่า มาที่ หกสิบ นะครับ หกสิบ ใส่เข้าไปเลย โอ้ นิ่งมากครับ ในความเร็ว หกสิบ ถือว่านิ่งมากนะครับ รถแทบไม่มีอาการโยนตัวหรือว่าโคลงตัวเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนเลนดูนะครับ โอ้ รถนิ่งมากเลย เซ็ตดีจริงๆนะครับ ลองเปลี่ยนเลนฉุกเฉินดูนะครับ ที่ความเร็วสัก แปดสิบ หนึ่ง สอง สาม นะครับ อีกครั้งหนึ่งครับ หนึ่ง สอง สาม เนี่ย อู้เซ็ตมาดีเซ็ตดีเลยเนียนเลยนะครับ รถนิ่งมาก นะครับทั้งในทางโค้งหรือว่าการเปลี่ยนเลนฉุกเฉินนะครับผมได้ลองสลาลมด้วยนะเมื่อเช้าอะลองในพื้นที่ปิดนะครับก็ถือว่ารถทรงตัวดี control ได้ง่ายนะครับเรียกว่า match กับพวงมาลัยเขาพวงมาลัยเขาเนี่ยเป็นแบบ power นะครับน้ำหนักเนี่ยเซ็ตดีหน่วงกำลังดีไม่หนักจนเกินไปนะครับอย่างที่ตอนแรกเนี่ยผมได้ลองขับในเมืองนะเจอรถติดติดนะครับการ move เปลี่ยนช่องทางเดินรถเนี่ยนะครับ ทำได้โอ้สบายเลยอะคล่องตัวมาก นะครับพวงมาลัยนี่เบามือเชียวนะ นะครับหรือว่าจะขับขี่ในซอยแคบๆเนี่ยอยากกลับรถเนี่ยนะ ก็ทำได้แบบสบายอะเพราะว่าหนึ่ง พวงมาลัยเขาเนี่ยมีรัศมีเลี้ยวแคบสุด สี่จุดเจ็ด เมตร สี่จุดเจ็ด เมตรนะครับแล้วก็ ด้วยขนาดของตัวรถเนี่ยที่เป็นแบบอีโคคาร์กระทัดรัดเนี่ยผมว่ามันก็ทำให้การใช้งานเนี่ยสะดวกแล้วก็คล่องตัวมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ สำหรับ ระบบความปลอดภัยนะหลายคนมองว่าราคาสี่แสนต้นให้อะไรมาบ้าง ครับมี Airbag ฝั่งผู้ขับแล้วก็ฝั่งผู้โดยสารนะครับมี เอ บี เอส มาให้มี อี บี ดี มาให้นะครับก็ถือว่า ก็เพียงพอเอาจริงๆกับการใช้งานขับขี่ในเมืองแบบ daily use ทุกวันนะครับอีกอย่างนึงเนี่ยการขับขี่ในเมืองเนี่ยเราไม่ได้ขับรถเร็วมากนะครับก็ หกสิบถึงแปดสิบ เฉลี่ยอยู่ประมาณนั้นนะครับ ทำได้ดีเลย และอีกหนึ่งเรื่องครับที่หลายคนอาจจะกังวล ด้วยรถที่มีน้ำหนักตัวไม่ถึงหนึ่งตันนะครับ เป็นรถอีโคคาร์ด้วยขนาดกระทัดรัดด้วยแล้วก็ ยางเนี่ยหน้ากว้างนิดเดียวเอง นะครับ ขับขี่บนทางด่วนเจอลมปะทะเนี่ยเป็นยังไง เดี๋ยวทำให้ดูนะครับเดี๋ยวเราลองบนทางยกระดับดูซิว่า รถจะมีอาการนิ่งมากน้อยแค่ไหนเวลาเจอลมปะทะจากด้านข้างหรือว่าจากด้านหน้าด้านท้ายนะครับอ่า เนี่ย นะครับ ในโค้งเนี่ยก็รู้แล้วครับเอาจริงๆเนี่ย รอบนี้เจ็ดสิบนะ ไหลไปได้ครับ เนี่ยรถชอบจริงๆนิ่งมากนะครับ เนี่ย แปดสิบ รถนิ่งเลยนะครับ ไม่ต้องกังวลเรื่องลมปะทะเลย นะครับ การเก็บเสียงในช่วงความเร็ว หกสิบถึงแปดสิบ ถือว่าโอเคเลยนะครับแต่ถ้ามากกว่านั้นนะครับแน่นอนว่ามันก็มีทั้งลมทั้งเสียงจากเครื่องยนต์เข้ามา ให้รู้สึกนะครับ บางทีเราก็อย่าไปคาดหวังอะไรมากมายกับรถในระดับราคานี้นะครับ สี่แสนต้นๆเนี่ยทำได้ขนาดนี้ก็ถือว่าไม่ขี้เหร่นะนะครับ เพียงพอต่อการใช้งานแน่นอนในหลายๆด้านนะครับ ตอนนี้นะครับก็ได้เวลามาพูดถึงบทสรุปการขับขี่และรีวิว Eco Car ห้า ประตูน้องเล็กจากค่าย Suzuki SUZUKI CELERIO ในรุ่นย่อยใหม่ GL Up นะครับอย่างที่ผมได้อธิบายไปในคลิปวิดีโอนะครับรุ่นนี้เป็นการนำเอารุ่น จี แอล เดิมมาอัปเกรดใหม่รอบคันในส่วนของภายนอกนะครับพร้อมกับปรับราคาเพิ่มขึ้นอีก เจ็ดพัน บาทนะครับสิ่งที่คุณจะได้หลักๆ ก็คือในเรื่องของชุดพาร์ทรอบคันกับสติกเกอร์ด้านหน้าและด้านท้าย ผมว่ามันอาจจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงมากนะครับแต่ว่าก็ทำให้รถคันนี้ดูเต็มดูสปอร์ตลงตัวมากยิ่งขึ้นนะครับส่วนออปชันฟังก์ชันต่างๆ ภายในรถนะครับเหมือนเดิมเหมือนกับ จี แอล เลย ทุกอย่างเน้นการใช้งานแบบง่ายแบบ manual นะครับก็ผมว่ามันก็สะดวกดีนะนะครับส่วนการขับขี่ต้องบอกเลยครับว่ารถคันนี้เป็นอีโคคาร์ที่ขับสนุกอ่ะอัตราเร่งดีตอบโจทย์การขับขี่ในเมืองมากๆ เพราะว่าคล่องตัวนะครับอัตราเร่งถือว่ามีเพียงพอ ช่วงล่างก็เซ็ตมาดีนะไม่ได้แข็งกระด้างจนเกินไป ที่สำคัญเลยในเรื่องของอัตราความสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงนะครับโรงงานเคลมไว้ดีที่สุดอยู่ที่ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตร วันนี้เราขับทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า กิโลเมตร เจอทั้งรถติดในเมืองแล้วก็ขับขี่นอกเมืองเพื่อลองอัตราเร่ง ตัวเลขที่โชว์อยู่บนหน้าจออยู่ที่ สิบหกจุดสอง กมต่อลิตร ก็ถือว่าน่าประทับใจ และทั้งหมดนี้นะครับอย่าเพิ่งเชื่อผม ใครที่สนใจรถรุ่นนี้อยากได้เป็นเจ้าของนะครับก็อยากให้คุณเนี่ยได้ไปลองขับด้วยตัวคุณเองที่โชว์รูมซูซูกิทั่วประเทศนะครับ และวันนี้ต้องขอบคุณทาง ซูซูกิ มอเตอร์ (ประเทศไทยที่เอื้อเฟื้อรถให้เราได้ทดสอบและรีวิว ก่อนจากกันไปนะครับ ก็ฝากติดตาม Carternativethailand นะครับได้หลากหลายช่องทางครับ ทั้ง ไอ จี Facebook YouTube TikTok แล้วก็เว็บไซต์ อี พี นี้นะครับ ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ